สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สภาวะอารมณ์อยู่ระดับไหนคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ เป็นกฎข้อที่สองค่ะ จากกฎ ยี่สิบห้า ข้อสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ กฎข้อที่สองเขาว่า เข้าใจไหมคะว่าทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้ คุณต้องเข้าใจนะคะว่าคุณเกิดมาอยู่บนโลกนี้เนี่ยเพื่ออะไร ถ้าคุณมีคำถามตรงนี้เนี่ยหมายความว่าคุณเริ่มมีจุดมุ่งหมายในการดำเนินชีวิตแล้วค่ะ คุณต้องตั้งคำถามว่าจุดมุ่งหมายในการดำเนินชีวิตของคุณนั้นคืออะไร เพื่ออะไรคะ เพื่อคุณจะได้นำจุดมุ่งหมายเหล่านั้นเนี่ยไปสร้างเป้าหมาย แล้วก็ไปทำแผนในการที่คุณจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ทีนี้วันนี้เราจะไม่ได้คุยจนครบทุกขบวนการนะคะ เราจะคุยกันแค่ว่าเราจะตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรานั้นอย่างไร ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากเลย อันดับที่หนึ่งก็คือ จุดมุ่งหมายของคุณนั้นก็คือการทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ คุณต้อง คุณต้องรู้ว่าคุณรักที่จะทำอะไร อันนั้นเป็นเป้าหมายแรกเลยค่ะ อย่างเช่นโค้ชนานะคะ ตอนนี้โค้ชนาเองเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายค่ะว่าโค้ชนาอยากทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะฉะนั้นเมื่อโค้ชนาตั้งเป้าหมายเช่นนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่โค้ชนาจะทำต่อไป มันก็จะมีแผนการที่ชัดเจนค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เช่นเดียวกันกับทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าเราอยู่บนโลกนี้เราต้องการทำอะไร ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนได้ค่ะ ทีนี้วิธีการทำอย่างไรคะ ก็มันมีวิธีการง่ายๆค่ะก็คือคุณต้องอยู่ในที่ที่สงบ แล้วก็สงบใจของคุณค่ะ แล้วก็จินตนาการถามว่าเราชอบอะไร เรารักอะไร อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราที่เราอยากจะทำนั้นให้ประสบความสำเร็จ เหมือนอย่างเช่นนักกีฬามืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความคิดของเขาว่าเขาอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ เขาอยากจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก อันนั้นคือจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขา เขาถึงได้เริ่มต้นที่จะฝึกซ้อม แล้วก็ไปทำการแข่งขันจนเขาประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆค่ะ ฉะนั้นกฎข้อที่สองนี้ง่ายมากเลย คุณจะต้องเพียงแต่คุณต้องไปใช้เวลากับตัวเอง สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เริ่มคิดเลยค่ะว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ ในช่วงชีวิตของคุณที่อยู่บนโลกนี้นั้นน่ะ คืออะไร เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะให้ตัวคุณน่ะไม่ต้องไปพลาดบันได ผิดข้างฝาค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่มีจุดมุ่งหมายเนี่ย การเดินทางในชีวิตของคุณมันก็จะ หลงทิศหลงทางไปเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าจุดมุ่งหมายไม่ชัดเจน เป้าหมายมันก็จะไม่ชัดเจน วิธีการที่มันเดินทางไปจนถึงตรงนั้นปุ๊บ คุณก็จะไปเจอได้ว่าอ๋อคุณไม่ชอบ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณก็ควรจะเอาคำถามนี้ไปถามกับลูกๆนะคะ ก่อนที่เขาจะเริ่ม เข้ามหาวิทยาลัย ว่า ในอนาคตข้างหน้านั้น เขามีจุดมุ่งหมายที่เขาอยากจะเป็นอะไร เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ตัวเขาน่ะสามารถที่จะเลือกเรียนในวิชาแล้วก็สาขาที่หลังจากที่เขาจบมาแล้วเนี่ย เขาจะได้สามารถนำวิชาความรู้นั้นน่ะไปต่อยอด ในสาขาอาชีพ ที่เขาต้องการตามที่เขาใฝ่ฝันได้ค่ะ เห็นไหมคะ กฎข้อที่สองนี้ง่ายมากเลยค่ะ แต่ก็หลายๆคนไม่ทันได้คิดนะคะ เดินเดินทางไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่า จุดมุ่งหมายจริงๆแล้วเนี่ยต้องการจะทำอะไร พอไปถึงเวลานั้นมันพอไปถึงไปทำถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าไม่ชอบ เหมือนเด็กหลายคนอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือ พ่อแม่อาจจะไม่ได้ถาม แต่ว่าพ่อแม่อยากให้เป็น แล้วพ่อแม่ก็ consult แล้วก็แนะนำให้ลูกเรียน แต่ปรากฏว่าพอเรียนจบแล้วสี่ปี ไม่ได้ใช้วิชาความรู้เหล่านั้น เพราะอะไรคะ เพราะรู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าหากไม่อยากให้ลูกคุณเสียเวลา คำถามแรกที่ต้องถามค่ะว่าเขาอยากเป็นอะไร ถ้าเขายังตอบคุณไม่ได้นะตอนนั้น คุณก็ให้เขาไปลองศึกษาดู ไปดู search อินเทอร์เน็ตไปดูอะไรก็ได้ แล้วก็ถามว่าใจเขารักไหม ถ้าเขารักแล้วทำได้แล้วได้ทำในสิ่งที่เขารัก เขาก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อนี้ง่ายนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรที่ต้องคุยกันยาวไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเราจะไปลงในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งในกฎต่อๆไปค่ะ ขอให้เพียงแต่คุณมุ่งหวังให้ได้ว่าคุณต้องการอะไร อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จในช่วงชีวิตที่คุณอยู่บนโลกใบนี้ แล้วยังไงเจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ